ผมคิดว่าน่าจะยุติได้โดยเฉพาะถ้าทรัมป์ตั้งใจจริงๆที่จะถอนตัวจากยุโรปนะแล้วก็ไม่ต้องการสนับสนุนยูเครนเนี่ยนะเพราะว่าถ้ายังตราบใดยังสนับสนุนยูเครนสหรัฐก็ปลดเปลื้องภาระนี้ไม่พ้น ก็จะต้องมียุโรปก็มาขี่หลังอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าทรัมป์ยืนยันเด็ดขาดเรื่องนี้สงครามนี้ยุติได้แต่มันก็ไม่ใช่เร็ววันเพราะว่า มันต้องผ่านขั้นตอนในการเจรจาหลายเรื่อง นะครับแล้วก็รวมทั้ง การตั้งร่างสัญญาการใช้ถ้อยคำการอะไรเนี่ยใช้เวลาผมว่า ก็ไม่ต่ำกว่า6 เดือนนะครับขึ้นไป นะครับซึ่งจะต้อง ศึกษากันรายละเอียดมากขึ้น ทั้งนี้ในตอนนี้รัสเซียยังไม่ตอบอะไรเพราะว่ารัสเซียบอกว่ารอให้วิสคอฟที่ปรึกษาส่วนตัวซึ่งทรัมป์ไว้วางใจเนี่ยบินไปรู้สึกจะไปวันเสาร์นี้ ก็ไปสรุปว่าได้คุยกับยูเครนว่ายังไงยูเครนให้ข้อเสนออะไรมาบ้าง คือก็ได้มีการเปิดเผยกันบ้างแล้วแหละแต่ว่า ปูตินต้องการฟังจากปากวิสคอฟแล้วก็ปูตินอาจจะยื่นเงื่อนไขว่าต้องมีอะไรบ้างแล้ววิสคอฟก็จะประสานกลับไปยังทรัมป์ก็อาจจะมีการโทรศัพท์คุยกันนะเพื่อหาข้อยุติต่อ แต่ผมคิดว่า มันน่าจะยุติได้แต่อาจจะไม่รวดเร็วดังที่ทรัมป์เคยพูดว่า24 ชั่วโมงครับ
น่าจะใกล้เคียงความเป็นจริงหรือยังครับ หรือยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าจะสามารถยุติสงครามได้
ครับ คือตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีปัจจัยหลาย ๆ เหตุด้วยกันนะครับ อย่างที่เราเห็นกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เรื่องของการที่ทาง เกิดการวิวาทะกันระหว่างทางด้านทรัมป์กับทางด้านเซเลนสกี้ นะครับ ที่ ไวท์เฮาส์เนี่ยนะครับนะอันนั้นก็จะเป็น กรณีหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าทรัมป์เนี่ยเองก็พยายามที่จะ บอกนะครับนะให้สัญญาณเตือนว่าทางด้าน ยูเครนคุณควรจะต้องพอได้แล้วนะครับนะเพราะว่า สู้กันต่อไปก็ไม่มีโอกาสจะชนะ อันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณเตือน นะครับนะแต่ว่าทางเซเลนสกี้เองก็ไม่ยอมนะครับนะการที่ออกมาโต้เถียงทรัมป์ ในบ้านของทรัมป์เองเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือนกับการหักหน้าทรัมป์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะฮะว่าอย่างเช้า เมื่อวานนี้นะครับ ที่ทางด้านทรัมป์ออกมานะฮะประกาศว่าจะ ระงับการช่วยเหลือทางด้านการทหารกับทางด้านยูเครนจนกว่าทางด้านยูเครนจะพร้อม ที่จะจริงใจที่จะแสดง ในการเจรจาสันติภาพ กับทางด้านยูเครน กับทางด้านรัสเซียเนี่ยนะครับนะก็อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนะที่ แสดงให้เห็นนะว่า ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อไม่ให้การช่วยเหลือทางด้านยูเครนเนี่ยนะครับ ยูเครนก็น่าจะ เรียกว่าอะไรฮะ ไม่สามารถที่จะต่อกรกับทางด้านรัสเซียต่อไปได้ต่อไป นะครับนะตัวแปรสำคัญอีกตัวแปรหนึ่งนะครับนะก็คือตัวแปร ของทางด้านยุโรปนะเพราะว่าเมื่อสหรัฐอเมริกาถอนตัวจากการให้ความช่วยเหลือทางด้านยูเครนแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือทางด้านสหภาพยุโรปแล้วก็นาโต้ที่ให้การสนับสนุนทางด้านยูเครน นะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็จะมีปัญหาอยู่นะครับก็คือความไม่ลงรอยกันระหว่างบรรดาประเทศต่างๆที่อยู่ในสหภาพ ยุโรปแล้วก็กลุ่มนาโต้ด้วยกัน นะครับนะหลายประเทศก็ไม่เห็นด้วยนะที่ จะดื้อดึงนะในการที่จะให้การสนับสนุนทางด้านยูเครนต่อไป นะครับอย่างเช่นใน ส่วนของฮังการีและก็สโลวาเกีย นะครับนะเราก็จะเห็นได้ชัดนะและนอกจากนั้นก็ยังมีอีก หลายๆประเทศนะครับอย่างเช่นในโรมาเนียนะครับ นะแล้วก็ การเปลี่ยนนะ ของ ผู้นำนะของหลายประเทศอย่างเช่นในเยอรมนี นะครับโอกาสที่จะให้การสนับสนุนทางด้าน ยูเครนต่อไปเนี่ยก็อาจจะให้การสนับสนุนที่ลดลงได้ นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือการที่ทางยุโรปเนี่ยนะครับบอกว่า จะต้องมาดูแลนะฮะ ในฝั่งของยุโรปด้วยตัวของยุโรปเองเนี่ยนะฮะผมก็ยังดูแล้วมันยังไม่มีความเข้มแข็งพอนะฮะถ้าเผื่อนาโต้ แล้วสหรัฐอเมริกาถอนตัวจากนาโต้ไปเนี่ยนะก็ยังไม่เห็นว่า ทางด้านยุโรปจะเข้มแข็งในการที่จะดูแล ในส่วนของตัวเองได้นะครับนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ ถามว่านะที่คุณอีกถามว่ามันใกล้จะจบหรือยังนะในส่วนหนึ่งมันก็น่าจะใกล้แล้วนะครับนะถ้าเผื่อสหรัฐไม่ให้การสนับสนุนทางด้านยูเครนต่อไปเนี่ยนะฮะ น่าจะ เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะฮะรวมทั้งเรื่องของเงินนะในการที่จะทำสงครามกับทางด้านยูเครนน่าจะลดลงนะ ต้องดูอีกส่วนหนึ่งนะว่าทางด้านยุโรปจะให้การสนับสนุนทางด้าน ยูเครนในการรบกับรัสเซียได้นานเท่าไหร่นะครับแต่ดูแล้ว โอกาสที่จะยืดเยื้อน่าจะไม่ค่อยนานมากนะครับ เต็มที่ก็น่าจะประมาณ1 ปี นะครับนะผมมองประมาณนี้ครับ
เอ๊ะแต่ทางฝั่งของยุโรปอย่างเช่นอังกฤษเนี่ยเพิ่งจะประกาศว่าปล่อยกู้นะครับให้กับยูเครนอีกเกือบแสนล้านบาท อาจารย์อ่านเกมตรงนี้ยังไงแล้วสงครามจะยุติได้จริงๆเหรอฮะ
ครับ ผมมองว่านะ ทางด้านอังกฤษอย่างเดียวนะ แล้วก็อีกหลายๆชาติเนี่ย งบประมาณเองก็ไม่ได้พอเพียงที่จะสนับสนุนทางด้านยูเครนไปได้ตลอดครับ อย่าลืมว่า ในบรรดาประเทศเหล่านี้นะก็จะมีปัญหาภายในของประเทศที่ ต้องเผชิญด้วยเหมือนกันนะเรื่องของปากท้องความเป็นอยู่ของประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่านะ100,000 ล้านเนี่ยมันก็คงไม่ได้รบกับทางด้านรัสเซียได้นานเท่าไหร่ครับแล้ว เราอย่าลืมว่าความเป็นเอกภาพของทางด้านสหภาพยุโรปในการสนับสนุน ยูเครนในการรบต่อไปก็เริ่มจะมีเสียงแตกบ้างแล้วครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้ว มันไม่น่า จะสนับสนุนยูเครนได้นานมากเท่าไหร่ครับ
อย่างฝั่งของอเมริกาอย่างอาจารย์ก็มองว่าเขาดีดลูกคิดคุณทรัมป์เขาดีดลูกคิดนะครับว่าเอ้ยมันดูอาจจะไม่คุ้มนะครับแต่ว่าฝั่งของอังกฤษหรือว่ายุโรปเองเขาบอกเฮ้ยมันต้องเอาอีกสักหน่อยนะคือมันสะท้อนวิธีคิดอะไรที่มันต่างกันยังไงเหรอครับอาจารย์
ครับ ครับคือถ้าเผื่อถอนตัวจากยูเครนตอนนี้ไปเนี่ยนะครับนะ ทางฝั่งของยุโรปเองก็อาจจะไม่ได้อะไรเลย นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเอ๊ะ ถ้ายืดเยื้อโอกาสชนะมันอาจจะมีไหมนะครับ นะสิ่งอย่างน้อยมันก็น่าจะทวงอะไรมาได้
อืม
นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าหลายประเทศเองก็ไม่ยอมนะครับนะอย่างเช่นกรณีที่สหรัฐอเมริกามาคุยกับทางด้านรัสเซียเนี่ยนะครับ นะมันก็ทำให้หลายๆประเทศ นะที่สหรัฐอเมริกามาเคลมเรื่องของ rare earth ใช่ไหมฮะ แร่ธาตุหายากในยูเครนเนี่ยนะครับฮังการีเองก็ออกมาทักเลยเอ้า แล้วอย่างเงี้ยอเมริกาปล่อยให้อเมริกาได้ประโยชน์เป็นคนเดียวแล้วฮังการีไม่ได้อะไรทั้งที่ฮังการีเองก็ ลงทุนกับสงครามรัสเซียยูเครนไปอีกไปตั้งเยอะแล้ว นะครับนะตรงนี้มันก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นมา นะครับหลายๆประเทศเนี่ยก็เริ่มจะไม่พอใจนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้ ช่องว่างนะฮะระหว่างทางด้านสหรัฐอเมริกากับ ยุโรปที่เคยสนิทอาจจะห่างกันได้ นะครับนะฮะตอนนี้เนี่ยนะฮะ เท่าที่ฝั่งของรัสเซีย วิพากษ์นะฮะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการทะเลาะกันระหว่างของทรัมป์กับทางด้านเซเลนสกี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะ ตรงนี้เนี่ยนะครับนะเขามองว่า นะ ยูเครนเองเนี่ยนะครับที่ยังดื้อดึงที่ยังไม่ยอมยุติสงครามเนี่ยนะฮะ มัน เป็นการต่อสู้ทั้งที่พ่ายแพ้อยู่แล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเขามองว่าถ้าเผื่อยังจมปากไปกับทางด้านยูเครนเนี่ยนะครับนะมันอาจจะทำให้ ทางด้านสหรัฐอเมริกาสูญเสียเป้าหมายทางด้านยุทธศาสตร์ที่สำคัญอันอื่นไปเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น ผู้สนับสนุนนะทางด้านทรัมป์ทีมงานของทรัมป์หลายๆคนนี่ก็พยายามที่จะ บอกว่าให้ทรัมป์เนี่ยนะ เลิกการสนับสนุนทางด้านเซเลนสกี้เราถึงเห็นเหตุการณ์เมื่อเช้าเนี่ยที่ทางด้านทรัมป์ออกมา บอกนะฮะว่าจะยุติการให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการทหารกับ ทางด้านยูเครนนะเพื่อที่จะให้สงคราม มันจบเร็วขึ้นนะสหรัฐอเมริกาจะได้ เอาเวลานะฮะทรัพยากรไปทุ่มเทให้กับเป้าหมายอื่นที่มันน่าจะมีชัยชนะ มากกว่านะครับนะกับเป้าหมายของทางด้านยูเครน นะครับ ปัญหาอีกอันหนึ่งนะครับที่ทางด้านสหรัฐอเมริกามองนะครับ นะก็คือตอนนี้นะฮะไม่ใช่ยูเครนอย่างเดียวแล้วนะครับที่เป็นเป้าเป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคของการยุติสงคราม นะการที่ทาง สหภาพยุโรปแล้วก็นาโต้เนี่ยนะให้การสนับสนุนกับทางด้าน ยูเครนต่อไปเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ <coughs> ทางด้านสหรัฐมองว่า ยุโรปเองเนี่ยนะก็เป็นอุปสรรคสำคัญในการขัดขวางกระบวนการสันติภาพ สงครามรัสเซียยูเครนด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่า ตัวของทรัมป์เองก็ออกมาขู่นะครับที่จะดำเนินการกับทางด้านสหภาพยุโรปแล้วก็นาโต้หลายๆอย่างด้วยกัน ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือสหรัฐอเมริกานะทรัมป์ ออกมาขู่ว่าจะถอนตัวออกจากนาโต้นะมันก็เลยทำให้เกิด ปัญหานะความปั่นป่วนในการเมืองระหว่างประเทศพอสมควรนะอีกอันนึงนะครับที่ทรัมป์ขู่ก็คือการขึ้นภาษี กับประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปนะโดยจะ ขู่ว่าจะเพิ่มภาษีตรงนี้ไปถึง 25% นะถ้าหาก ทางด้านสหภาพยุโรปนะยังให้การสนับสนุนทางด้านยูเครน อยู่นะครับ โดยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ เป้าหมายของทรัมป์เนี่ยทรัมป์ต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาเองยังมี power อยู่ในการที่จะ ควบคุมนะโลกได้นะอย่างน้อยเขาก็คุยกับปูตินได้บอกว่าให้ยุติสงครามนะภายในระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้ นะทรัมป์ต้องการที่จะโชว์ ให้โลกนะเห็นว่าเขามี power พอในการที่จะ ยุติสงครามตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ จะเห็นนะว่าทรัมป์เองก็พยายามที่ จะใช้ ความได้เปรียบของสหรัฐอเมริกาในการที่จะมาเป็นเครื่องมือ ในการบีบนะทางด้าน ยุโรปนะแล้วก็ทางด้าน ยูเครนนะรวมทั้งรัสเซียด้วย นะครับนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเองได้มองนะแล้วก็ดูจากนักวิเคราะห์จากทางด้านฝั่งรัสเซียเองก็มองประมาณใกล้เคียงกับผมนะครับ
อย่างนี้ถ้าเกมออกมาเป็นแบบนี้ ทางฝั่งของยูเครนเนี่ยดูเหมือนกับว่าเขาอาจจะยังอยากที่จะสู้ต่อนะครับแต่ฝั่งของอเมริกาจุดยืนของคุณโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวจะพยายามยุติสงครามให้เร็วที่สุด แต่อย่างนี้แปลว่าคือยังไงฮะคือเขาต้องลุยต่อเลยไหมครับเพราะในเมื่อถ้ายูเครนยอมทำตามเงื่อนไขต่างๆแล้วเท่ากับอเมริกาก็อาจจะต้องเข้าไป support อะไรเพิ่มมากขึ้นสงครามอาจจะไม่จบหรือเปล่าฮะ
ผมคิดว่ายังไงก็น่าจะต้องจบอะครับคือทรัมป์พูดตลอดว่าต้องการสันติภาพนะครับแล้วก็ปูตินเองพูดมาอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าตกลงเรื่อง
อืม
rare earth กันได้เนี่ยสหรัฐกลับเข้าไปเนี่ยผมคิดว่าคงไม่มีเหตุผลอะไรแล้วที่ทรัมป์จะต้องทำสงครามต่อเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยหมายความว่าข้อตกลงเรื่อง rare earth ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าจะเข้าไปในพื้นที่ของยูเครนแล้วเพราะว่าจะต้องเสียเวลาในการมารบกับรัสเซียอีกแทนที่จะเอาเวลา ไปสกัดหรือว่าไป คัดเลือกวัตถุดิบที่เป็น rare earth มาแปรรูปหรือว่าทำ ส่งไปอเมริกาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมครับโอ้งี้เท่ากับว่าในท้ายที่สุดแล้วเกมทั้งหมดเนี่ยอเมริกาคือตายอยู่ไหมครับ <chuckles> หมายถึงว่าน่าจะได้รับผลประโยชน์สูงสุด
ก็จริงๆเนี่ยเรื่องนี้ผมก็เคยพูดมาตั้งนานแล้วว่าความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความขัดแย้งระหว่าง รัสเซียกับอเมริกานะครับแต่ว่าแค่มียูเครนเป็นตัวแทนแล้วก็สิ่งที่มันน่าตลกก็คือว่าเป็นความขัดแย้งที่ยุโรปถูกดึงเข้ามาด้วย โดยที่ถูก
อืม
ในมุมนึงเนี่ยอาจจะเหมือนถูกหลอกให้มีความกลัวรัสเซียแล้วก็เหมือนกับอเมริกาก็รู้จุดอ่อนนี่ครับทำให้ยุโรปมาลงมาเล่นด้วยแต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือในความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศเดียวนะครับที่ไม่มีพรมแดนติดกับ รัสเซียเลยแล้วก็อยู่ห่างไกลที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอด3ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เสียหายทุกฝ่ายครับทั้งรัสเซียทั้งยูเครนทั้งยุโรปแต่คนที่ไม่เสียหายเลยคือสหรัฐ เพราะว่าตอนแรกอาจจะเสียหายนะครับแต่ตอนหลังเขาบอกว่า ค่าเสียหายที่ไปเนี่ยขอให้เป็นหนี้ที่ยูเครนต้องจ่ายอันนี้ก็เป็น
อืม
ทริคที่ผมว่าเปลี่ยนจาก การช่วยเหลือเป็นลูกหนี้เลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันครับ
อืม